หลังจากรถเกี่ยวแล้วครับพี่น้อง นี่ เอาไปคุ้มนอกล้วยเฮาครับเอาไปคุ้มนอกล้วยเฮา ช่วยบรรเทา บ่ให้กล้วยยืนต้นตายได้หลายครับถึงจะเราจะไม่ค่อยมีน้ำลดครับพี่น้องเด้อฟางเข่าครับมีประโยชน์หลายครับหลังจากรถเกี่ยวแล้วครับพี่น้องหลังจากรถเกี่ยวแล้วฟางข้าวครับฟางข้าว เอาสวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้เป็น อี พี ที่ยี่สิบเก้าครับพี่น้องเด้อ สิ่งหนึ่งครับสำหรับคนปลูกกล้วยหน้าแล้งหรือว่าจะเข้าฤดูหน้าแล้งแล้วครับ ฟางข้าวครับพี่น้องเด้อฟางข้าวมีประโยชน์หลายครับฟางข้าวมีประโยชน์หลายครับ ฟางข้าวมีประโยชน์มากมาย เอาฟางข้าวมีประโยชน์หลายครับพี่น้อง เอามาใส่ให้เป็นประโยชน์ครับคุ้มนอกล้วยครับคุ้มต้นกล้วยครับแล้วก็รดน้ำครับ มันจะให้กล้วยเฮาบ่ยืนต้นตายภายในหน้าแล้งเลยครับพี่น้องเด้อ อย่างเช่นปีที่แล้วหรอครับกล้วยยืนต้นตายหน้าแล้ง หลายมากมายครับบางท่านบางคน ผลผลิตเสียมากมายครับปีนี้ครับอย่าประมาทครับอาจจะร้อนสูงกว่าเดิมครับหรือว่าอาจจะประมาณ สี่สิบแปด สี่สิบเก้า องศาได้ครับหรือว่าภาคอีสาน บ้านเฮานี่ครับกล้วยสามารถยืนต้นตายได้ครับพี่น้อง มาเริ่มจากเมื่อนี้ครับ เมื่อนี้ก็ ประมาณปลายเดือนธันวาแล้วครับพี่น้องวันที่ ยี่สิบเอ็ดบ่ยี่สิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับเห็นบ่ล่ะ ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนครับ ตอนนี้ก็ถือว่าเริ่มร้อนแล้วครับพี่น้องจะว่าหนาวเมื่อใด หรือว่าบางท่านบางคนบอกว่า ปลูกกล้วยเป็นเลี้ยงหมูหมูครับบ่แม่นเด้อครับ กล้วยนาแล้งนี่ยิ่งเป็นกล้วยตระกูลหอม ขาดน้ำแน่ครับ อาจจะเหี่ยวเฉายืนต้นตายเลยครับหรือว่าบางท่านบางคนว่า ปลูกกล้วยเป็นเรื่องง่ายๆครับไม่ใช่เรื่องง่ายๆเด้อครับพี่น้องเด้อกว่าจะได้กล้วยหนึ่งหวี กว่าจะได้กล้วยหนึ่งเครือครับต้องใช้เวลาเป็นปีครับพี่น้อง ใช้เวลาเป็นปีครับคุ้มไว้ครับ ครับ ฟางที่เพิ่นหลังจากเกี่ยวเข่าแล้วครับพี่น้องฟางที่จากเกี่ยวเข่าแล้วครับพี่น้องเอามาคุ้มนอกกล้วยไว้ครับ คุ้มเงากล้วยไว้ครับคุ้มได้หมดครับคุ้มได้หมด บ่ว่าสิเป็นแบบใดครับคุ้มได้หมดครับพี่น้อง บ่ว่าสิเป็น ต้นมะละกอกับคุ้มได้ครับมันซอยได้หลายครับพี่น้องเด้อ ช่วยได้เยอะครับช่วยได้เยอะ สำหรับคนปลูกกล้วยครับ เป็นสิ่งที่ดีครับ นี่รดน้ำตั้งแต่เมื่อวานครับความชุ่มฉ่ำก็ยัง เหลืออยู่ครับพี่น้องเด้อ มันจะตั้มให้กล้วยเฮา บ่ขาดน้ำครับพี่น้อง ทำให้กล้วยทำให้พืชเราไม่ได้ขาดน้ำครับพี่น้อง ฟางดีครับฟาง อย่าทิ้งครับพี่น้องครับ ฟางเขามีประโยชน์หลายครับคุมเงาต้นกล้วยก็กลายเป็นปุ๋ยไปในตัวเองครับสองสามเดือนก็กลายเป็นปุ๋ยแล้ว นี่ครับผมเริ่มเอามาคุ้มกันหลายแล้วเริ่มขนมาแล้วครับเนี่ย เริ่มขนมาคุมไว้คุมไว้กันไว้ดีกว่าแจ้ครับพี่น้องเด้อ อีกจากหน่อยสองสามเดือนข้างหน้าครับพี่น้อง กล้วยเฮาก็สิได้ดำรงชีพอยู่ได้ ขนาดรดน้ำครับปีที่แล้วก็ยังตายครับ ปีนี้ถ้าเป็นห้าสิบสี่สิบแปดองศา ยิ่งไม่ลดน้ำเนี่ยอยู่ว่าได้ครับกล้วยเด้อสำหรับกล้วยคนยืนต้นตายมากมายครับ ปีนี้ครับฝากไว้ให้คิดไว้ครับ วัวหายอย่าพึ่งล้อมคอกคนวะ <laughs> วัวหายค่อยล้อมคอก ครับพี่น้องนี่ผมเริ่มเอามาคุ้มแล้วครับ ฟางเป็นสิ่งที่บอกมาคุ้มง่ายครับพี่น้องเด้อครับ ครับต่อด้วยเข่าสวนครับแนะนำพี่น้องแล้วต่อด้วยเข่าสวนกล้วยครับพาชมสวนกล้วยครับ กล้วย กล้วยนี่ก็สิเริ่มเอามาเอาฟางมาคุ้มแล้วครับพี่น้อง กำลัง หารถขนอยู่ครับ สำหรับกล้วยในสวนแห่งนี้ก็ บ่หลายแล้วครับพี่น้องเนื้อที่ประมาณ บ่ถึงไร่ดีครับ ก็ ทดสอบปลูกกะ หลายปีอยู่ครับพี่น้องสามปีผ่านสามปีผ่านก็ จัดสรรได้ซ้ำนี่แหละครับสามปีผ่าน ก็บ่ได้ปลูกแตะกล้วยครับพี่น้องปลูกผสมผสานเด้อปลูกผสมผสาน ปลูกทุกอย่างผัก กินได้ผักเม็กผัก ชะอมบักสีดอกสีดาหรือว่าบักฝรั่งบักนาว ปลูกหมดครับผักสลอกสลัม ปลูกอะไรที่สำหรับพื้นดินเขาชอบ แต่ว่าเน้นๆก็คือกล้วยครับพี่น้องเน้นๆแล้วคือกล้วยครับ กล้วยเครือนี่ประมาณสิ้นเดือนนี่ก็ตัดได้แล้วครับสิ้นเดือนนี่ก็ตัดได้แล้วตัดไปบ่มได้แล้วกล้วยคาเวนดิชครับพี่น้อง เครือเดียวหวีเดียว ครับ ออกเครือออกปีหลายครับ แต่ว่าก็ยังคิดยากอยู่นี่ น้ำในบ่อนิดเดียวสิพ่อ ลดบ่เพิ่นว่า ถ้าปีนี้ร้อนจัดเหมือนปีที่แล้วครับพี่น้อง กับฟางล่ะครับฟางที่แนะนำพี่น้องฟางที่ เอามาคุ้มไว้คุ้มเงาไว้ คุ้มเงาไว้อย่าให้มัน ขาดน้ำหรือว่าให้มันมีความชุ่มชื้นไว้ครับพี่น้อง กล้วยเราก็จะไม่ได้ยืนต้นตายครับ กล้วยเฮาจะไม่ได้ยืนต้นตายครับพี่น้องเด้อ จะไล่ตาครับ มือกล้องไม่มี <laughs> ถ่ายเองเว้าเอง นำเสนอเองวะ ยามใดล่ะจังสิมีตากล้องมันวะยามมีเงินจ้างเพิ่นมัน <laughs> เอาครับพี่น้องเด้อ ถ่ายเองร้องเองหมดนะ <laughs> เออ อันนี้คือมะนาวมะนาวแป้นครับ อันนี้คือ ต้นมะละกอฮอลแลนด์ <laughs> โอ้ยพี่น้อง ที่ละครับ แต่ซ้ำนี่ก็ดูแลบ่ไหวแล้วครับพี่น้องแต่กับบ่อึดกินครับไม่อึดกิน เอาพี่น้องฝากไว้ครับฝากไว้ครับคลิปนี้เป็น อี พี ที่ยี่สิบเก้าด้วยครับ ทำสวนก็ต้องใส่ใจ ฮักสาวก็ต้องดูแลใส่ใจคนว่า ว่าสั้น ว่าสั้น แต่เพิ่นบ่ใส่ใจเพิ่นก็สิบ่ฮักเฮาเด้เพิ่นว่า คือกันกับปลูกกล้วยล่ะครับพี่น้องเด้อปลูกกล้วยครับ อยากให้เขาลูกโตๆสวยๆก็ต้องดูแลใส่ใจใส่ปุ๋ยครับพี่น้องครับพี่น้องเด้อขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามาชมขอบคุณและก็ขอบคุณ ผมบ่าววินพิซิ่งครับ หลังจากรถเกี่ยวแล้วครับพี่น้อง นี่ เอาไปคุ้มนอกล้วยเอาครับเอาไปคุ้มนอกล้วยเอา ช่วยบรรเทา บ่ให้กล้วยยืนต้นตายได้หลายครับถึงจะเราจะไม่ค่อยมีน้ำลดครับพี่น้องเด้อ ฟางข้าวมีประโยชน์หลายครับ ครับนี่คือฟางเข่าครับมีประโยชน์หลายครับหลังจากรถเกี่ยวแล้วครับพี่น้องหลังจากรถเกี่ยวแล้วฟางข้าวครับฟางข้าว